ธนาธร ปิยบุตร ช่อพบตำรวจสน.พญาไทสอบคำให้การเพิ่มคดี พุทธอิสระ ธนาธร ปิยบุตร ช่อพบตำรวจสน.พญาไทสอบคำให้การเพิ่มคดีพุทธอิสระแจ้งความม หนึ่งร้อยสิบหก กรณีโพสต์เฟซบุ๊กสนับสนุนเยาวชนชุมนุมปี หกสาม วันที่ สอง พฤศจิกายน หกหก ที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้านายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าและนางสาวพนิกาวานิช กรรมการบริหารคณะก้าวหน้าพร้อมทีมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับการแจ้งข้อกล่าวหาและสอบคำให้การเพิ่มเติม ในคดีที่นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไทว่าทั้งสามคนโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นนอและเชิญชวนประชาชนร่วมชุมนุมทางการเมืองช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการร่วมกันกระทำความผิดฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนเพื่อให้เกิดความกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม และมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก สาม โดยก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนได้มีความเห็นสั่งให้ฟ้องทั้งสามคนตามข้อกล่าวหาดังกล่าวแต่พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีความเห็นแย้งและส่งสำนวนไปยังอัยการสูงสุดซึ่งได้มีความเห็นชี้ขาดให้สั่งฟ้องทั้งสามคนและแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก สอง และความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา สอง หก สามสิบสี่ สี่สิบเก้า และ ห้าสิบ และให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาและสอบคำให้การผู้ต้องหาทั้งสามให้ครบถ้วนตามฐานความผิดทั้งหมดก่อนยื่นฟ้องคดีต่อไป โดยกระบวนการสอบคำให้การและแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกินเวลาราวหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จสิ้นในส่วนของกระบวนการทางคดีจากนี้ทางตำรวจจะส่งสำนวนให้อัยการได้พิจารณาต่อไป